มาถึงแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะครับอยู่ซอยบางละมาดสิบสองนะครับทางไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายหน้าร้านนะครับผม ดูหน้าร้านนะครับผมก็รถจอดค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้นะครับ มีคนรอคิวพอสมควรนะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับภายในร้านกันนะครับ อันนี้เป็นลูกค้านะครับที่นั่งรอคิวอยู่นะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของเราครับเป็นร้านเล็กๆนะครับผมอยู่ในซอยลึกๆนะครับ ก็สามารถมาทานกันได้นะครับอันนี้จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับทอดสดใหม่เลยนะครับทำกันสดๆครับอ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูภายในร้านนะครับของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวของเรานะครับ ลูกค้านะครับก็นั่งกันเต็มทุกโต๊ะนะครับวันนี้ทีมงานของเราพร้อมสู้มากนะครับผม ก็ร้านเรานะครับจะมีจำนวนทั้งหมดสิบห้าโต๊ะนะครับผม ก็นั่งได้โต๊ะละสี่คนครับก็ตีไปสัก ห้าสิบหกสิบ คนนะครับนั่งได้นะครับผม เราก็จะมีบริการพัดลมให้กับลูกค้านะครับผมลูกค้าก็สั่งของกันเยอะนะครับวันนี้ เราเราก็ทำกันอย่างเต็มที่เลยนะครับผม ก็ขอบคุณ